สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่า กับสองสาวบัวไลพบพ้อกันยาม <laughs> ยามบ่ายๆเด้อบ่ายสองบ่ายสามนี่พี่น้อง จักเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันผู้อุกลุกอยู่ผู้ อยู่ห่มม่วงผู้พี่น้อง จะพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าแบ่งพูดแบ่งอิหยังกัน ปันพูด ขาขาหนึ่งขาหนึ่งวะ แบกมา ผู้เพื่อนไปเท่าหา จะพากันปันพูดพี่ช้างผู้ยัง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 อยู่ผู้ อืม
ต้นลงเลย ข้าก็ไปห้องหมอ
พอเจอกับมัน พอเจอกับมันเท่าตาพากัน พากันปันแบ่งกัน พากันปันแบ่งกัน โอน พากันกิน กินหยัง <laughs> กินสีสดสดเลย โอ้ทางนั้น
บดกันแล้ว
ปันพูด งัวงัวตัวละ หกพันบาท
ออกแล้วฉันนอกละก่อน
ตัวละหกพันบาทมาพากันปันพูดกันพี่น้อง
นี่บ่อน โรงเรียนนั่นไปตั้งที่โรงเรียนนั่น บ่อนน้องบัวทาเด้อันบ่อนอันเขาเจ้าปลูกเขาก็ตาย เรียนอันเอ้าโรงเรียนบ่อนน้องบัวทา
ไปแล้วตามนั้น
เออใช่แล้ว
หน้าปอนหน้าปอน
หน้าปอน
หืม
สามโมง
สามโมง ตอนนี้กำลัง สิปั้นพูดพี่น้องเอ้ย โอ้ ปั้นพูด งัว ผักสอัน บ่ได้เผาได้เผาอันพออ้อนได้นี่ พออ้อนมือครัว อัน
หมกเพื่อน ตัวรถใหญ่ กดล็อกกดล็อก ตา
อัน เพิ่นเฮ็ดหก หกพันบาทพี่น้อง โอ้คันแท้อันนี้บ่อันนี้อันนั้น อันนั้นเนี่ยก็
อันนั้นแหละ
เออ
สามพันลืบนั่นแหละ
ไปล่างไหม
สามพันลืบ
น้องนี่
ว้าวไปว่าน้ำเป็นตลาดอยู่บน
สามพันหลืบ ป๊าด
สามพันรูป
สามพันหลืบพี่น้อง <coughs> อิหยัง บี้บ่ <coughs> เอาให้ผู้คั่ว เอาให้ผู้คั่วติ ปุ้ย
แล้วแล้วก็งั้นงั้นเลยเนาะ
อันนี้นั่นเราลูกบ่ได้เลยนะนั่นเรานั่งอันคาทีเลยนะ เออโสดเป็นโสด พ่อใหญ่ซานละโสดเป็นโสด หึ น่าดูนะจาน <coughs> หึ จักแหละเขาเจ้าโซเหลกันเรื่องอันหมอลำเรื่อง งัวหก งัวหกพันบาท มื้ออื่นเป็นมื้อสังฆทานนั่น
ผมเงินน่ะอยู่นั่นมันยิงเงินเงินจ่องน้ำเลือดนะ
อัน อัน
เออ ผมเงินอยู่ในถุง
สังฆทานพาเขามื้ออื่น ลงวัด
น่ะฟังเลยเขา เออคันว่ามันยิงว่าได้แล้วได้เราได้ลำเลือก เขา
เขาเจ้าโซเหลเรื่องเรื่องหมอลำเรื่องตอนนี้
บ่ได้ มอบมาเข้ารอดในเก็บลำเรื่องเลยให้เพชรยิงเด้อเก็บนี่ เขารุนแรง เขาจะกันเอาไว้เลย
เอาไปเอามาสิตีกันยอดหรือหมอลำเรื่อง
เออก็แม่นเลยเขาว่าได้แล้วก็ได้น้ำเขา การแต่ความสงบแล้วเขา ว่า
ลาดหลุดขั้วผู้เดียว <laughs>
ก่อน เครื่องกับหกอันพุ่งกับหก
ไผก็บ่ไปหิวน้ำมาเนาะ น้ำนองมาให้ละล้างมือ
ขนาดยัง
มาให้อันพะทองอ้อนได้ล้างมือนะ
นี่นะ
อืม
แม่ว่าพอดบ่จัก
โอ้ย
กินเบียร์กันนะ กินเบียร์เมาหรือว่าเพื่อนไปหางัวมาขายพากันออกมา เอ้ยน้ำมือน่ะ
โอ้หางเครื่องกับ โบแลหางเครื่องก็ขี้ก็เงียไปนับห้า ขี้นี่ มันดาบไงก็คือกันนั่นแหละเห็นว่ายิงคือกัน มันสิคือตายยังเฮาอ่ะ เดี๋ยวเขาเพิ่นแล้วทอเทปมานี่ว่ะ เขาเห็น
อันนี้คือของแสบพี่น้อง เพีย คือขี้อ่อนนั่นเอง <laughs> ขี้อ่อน <laughs> ขี้อ่อนพี่น้องหรือว่าเพียนั่นแหละ เพียคมๆเขาว่าเวลาเขาจะไปใส่ก็ไอใส่หยัง
มาที่จะหาตืม
ที่เขาจะมาใครไว้ก็ตาเลย
เด่น ทางนับ ส่วนปันโอ้ย <laughs> มันแตกอ่ะ
ไปเถอะตา
มันถึงที่เผาเขาได้เลย
เฮ้ยหุ่นอยู่ที่ท้ายนี่
ทางนับปันพูด ทางนี้ฮะแจ๋วบ่ เออซอย เอาเข้าปากโลด บ่ต้องป้อนทางนับปันพูด เฮ็ดจักพูดก่อนนี่หกพูดบ่ พูดละพัน
บ่ได้ใส่แล้วขี้แก่
ถือว่า หมุนใส่กันหมดเลย ทั้งหัวทั้งหาง หนัง เบิ่งทางนี้นะ เนี่ย <laughs> อิหยังก็สามพันหลืบ บ่เห็นดอก ใบขี้ดีกว่าใบตด เฉพาะเราจังใบแต่ขี้ <laughs> หมาปีทองมางา
ไม่เอาแล้วเนี่ย บ่ใบกับบ่เล็ก
เอ้ยเราตัดแล้วแล้วย้ายรถแล้ววะ <laughs> ไปนี่ก็ต้องล้างอีก
เอาเมื่อโลดชิ้นไม่ได้ได้แต่เพียงเดียวเนี่ย
ไม่ที่พูดของพ่อบ้านหมันต้องลบกันนะเก่าอะไร
กินแต่เพียแล้วจะอิ่มเพีย ซื้อที่ตลาดแล้วบอก
หกโพดพี่น้อง หกโพดพูดละพันบาท อืมทางนี้นะปันเพียกัน ปันเพียปันเลือด ปันหนัง
เอาไว้
พ่อไปลงต้น
อ้าวเอาเมื่อเมื่อเมื่อเขาจะเอาอะไรเมื่อเลย
โอ้ ยกลอกมันหาน้อง ใบออก แบนนอนกันเนาะ
เอาผู้หนึ่งมาลุง
เออมีแต่แบ่ง
นั่งแบ่งอีก
นี่แล้วมันท้องใบ อยู่กับทำอันนี้มันก็เห็นแต่ธรรมดาอยู่ร้านนี่ก็ดี
ปันนะพี่น้อง มันเหงื่อ
ใบหนึ่งร้อยนะมันคู่กันเฮาหูจักอยู่ดอก เว้าพื้นบักล้านมันบ่เอา
ต้นน้อยนะเฮ้ย น้อยเท่านี้
ทั้งเลือดเพียปันกันไปเบิด
ก็บ่ลื่นก็บ่ได้ดอกเฮ้ย เอาตามเขาเบิ่ง
มันเลือดได้ป่ะเอาใส่เลือดป่ะเนี่ย
อันนี้ยกให้น้องเขียนคือเอ็ดนี่
โอเคพี่น้อง
พาอยู่ล็อก
พากันปันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
เออผู้จักมันมีสองใบเห็นแล้ว
ของ ของบักลำไยเนี่ยมันมีมีสี่ใบไหน
เขาบอกติ้งเลยคือว่าถอดหลอดอยู่บางลาดเห็น
มีสี่ใบเลยมีใบใหญ่กับใบน้อยใกล้ๆกันเนาะ
เอาแล้วปอนอัน อันนั้นน่ะ
เขาเขาบอกติ้งเลย
ข้างในนั่น
เขาบวงไปไหนมัน น่าจะ
เพียก็หกทง เลือดก็หกทงหนังหนังก็หก
เนี่ยใส่กระตาไปพุ่ง
เอามาหน่อยแม่เอาตัวไหนเอาหน่อยแม่เอาตัวไหน ปันเพียใช้ก้อนปันเลือดใช้ก้อน
ตัวไหน
สี่ไหม
โอ้ยบอยบ่ได้ปั้นได้อันนี้พันจ่อยที่พันกระดูก ไปเอาห้าร้อยละปันเฮ้ย
ปันปันปัน
ไปเอาห้าร้อย
ก็พอร้อยก็มา
ป้าสรุปแล้วเถียงเขาแตก
แย่งเห็นเห็นเห็น
ผมผม
ตะกะแตน ปันเลยเอาเลยพูดละพูดพูดไผพูดมัน
ตาเอาแล้ว
หนึ่งพันบาทพี่น้อง มันก็ซ้ำกันนั่นแหละ เด้เลือดนะไปเอาไหมเฮ้ย
ได้
หนึ่งพันบาทพี่น้องก็บ่ได้หลาย โอ้ย มาดป่านก็สิ มีดเฮาได้เฮ้ย
มีนุ่งบ่เนี่ย ตาตา มีดให้ ตัวนี้เด้
กระตุกน้ำ ไปแต่พี่น้องเอาผูดไฟผูดมันหกผูด แบ่งกันเขาจะไปแบ่งกัน หกผูดกับปันกันผูดละร้อยละร้อย
ซอยใหม่ว่าตา
เออเอาไปเอากันไปหมุนกันใหม่นะ พันหนึ่ง
เก็บพันหนึ่งด้วยว่าตา
เขี่ยสิหล่อแดงนะ
มือมือนะพันหนึ่งกับนั้น
พันหนึ่งหาบหนึ่ง
มาจนทำเมื่อบ่
ฮะ บ่แล้วมันเป็นลม มันกินใบมัน
ไปเลยพี่น้องจะได้เอาเมื่อปันกันบัด อย่าได้เมียมาทุกคนทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่
ให้ตายหลาย